เอ็มซ่าส์สตอรี่วันนี้ขอนำเสนอ เกาะล้านเกาะหลอน ที่พักนี้ผีดุ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนมีนาที่ผ่านมา คุณยุ้ยแล้วก็แฟนได้ไปเที่ยวกันที่เกาะล้าน ซึ่งแฟนได้ค้นหาที่พักจากเว็บไซต์แห่งหนึ่ง ตรงนี้ขอไม่บอกนะครับว่าที่พักแห่งนี้มีชื่อว่าอะไร แต่ขอใช้ชื่อย่อว่าเป็นที่พักบีนะครับ ซึ่งที่พักแห่งนี้เป็นที่พักที่ค่อนข้างน่าอยู่ร่มรื่นแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย ซึ่งห้องที่ทางคุณยุ้ยแล้วก็แฟนพักก็จะเป็นห้องที่อยู่ลึกที่สุดสำหรับที่พักแห่งนี้ แต่ว่าเมื่อมาถึงที่พักบรรยากาศภายในห้องค่อนข้างที่จะผิดหวังกับราคา เพราะห้องก็ไม่ได้สวยอะไรมาก วิวก็ไม่มี แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าตั้งใจที่จะมาพักผ่อนมาเที่ยวทะเล แค่มีห้องพักไว้สำหรับอาบน้ำแล้วก็นอนก็พอแล้ว คุณยุ้ยแล้วก็แฟนออกไปดำน้ำถ่ายรูปกันจนเหนื่อย ซึ่งพอถึงตอนกลางคืนก็กลับมานอนพักด้วยความเพลีย พอนอนหลับไปแล้ว ทางคุณยุ้ยก็ฝันว่าแฟนคุณยุ้ยปลุกคุณยุ้ยขึ้นมา เพราะเจอผี ในความฝัน คุณยุ้ยลืมตาตื่นขึ้นมา เห็นหัวผู้หญิงอยู่บนเพดาน ซึ่งย้ำนะครับว่าเห็นแค่หัวเท่านั้น ใบหน้าก็เต็มไปด้วยเลือด แบบช้ำเลือดช้ำหนอง ผมยาวสยาย น่ากลัวมาก แต่ผีผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไร เขาอยู่นิ่งๆ จ้องมองมาที่คุณยุ้ย ใบหน้าเขานิ่ง ไม่ได้โกรธหรือว่ายิ้มให้ แล้วไม่นานคุณยุ้ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เหงื่อแตกเต็มตัว แล้วก็รีบปลุกแฟน ทีแรกก็ยังไม่อยากจะเล่าให้แฟนฟัง เพราะกลัวว่าแฟนจะคิดมาก ก็เลยบอกแฟนแค่ว่าไม่อยากจะนอนแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ฝันร้าย ถ้านอนอีกกลัวว่าจะฝันเหมือนเดิม คุณยุ้ยกับแฟนเลยตกลงกันว่าจะนอนเล่นกันจนเช้า จำได้ว่าตอนนั้นนอนดูซิทคอมเป็นต่อเพื่อให้ลืมแล้วก็หายคิดมาก คุณยุ้ยกับแฟนออกไปนั่งเล่นระเบียงจนพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็เริ่มมีแสงสว่าง แฟนคุณยุ้ยเลยบอกให้คุณยุ้ยเล่าถึงความฝันให้ฟัง พอเล่าแล้วแฟนก็ปลอบใจว่าเราอาจจะคิดมากกันไปเอง เพราะว่าเมื่อวานเราเหนื่อยแล้วก็เพลียจากการที่เราไปดำน้ำมา คุยกันไปสักพักก็หลับกันไปตอนไหนไม่รู้ มารู้ตัวอีกทีก็คือได้ยินเสียงแฟนเราร้องอยู่ในลำคอ เป็นเสียงอื้อยาวมาก คุณยุ้ยรีบตื่นขึ้นมาปลุกแฟนทันที แฟนคุณยุ้ยลืมตาขึ้นมามองหน้า หน้าซีดแล้วก็มองไปรอบๆห้อง คุณยุ้ยเลยถามว่าเป็นอะไร ซึ่งทางแฟนคุณยุ้ยก็บอกว่าเราโดนแล้วว่ะ ตอนนั้นคุณยุ้ยบอกว่ามีอาการใจสั่นมาก ตอนแรกแฟนไม่ยอมเล่า เพราะกลัวว่าถ้าเล่าแล้วคุณยุ้ยจะไม่กล้านอน ซึ่งพอดูนาฬิกาตอนนั้นมัน 8 โมงเช้าแล้ว คุณยุ้ยก็เลยบังคับให้แฟนเล่า เพราะว่าไม่คิดจะนอนต่ออยู่แล้ว ทางแฟนคุณยุ้ยเล่าให้ฟังว่าในขณะที่หลับแฟนคุณยุ้ยได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันอยู่ข้างหู จากนั้นก็เลยตื่นขึ้นมา แต่เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่บนปลายเตียงเมื่อเห็นเป็นแบบนั้นก็จะรีบลุกมาปลุกคุณยุ้ยแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นหันมามองหน้า แล้วขึ้นมากดหัวแฟนคุณยุ้ยให้นอนแล้วก็นั่งทับแฟนคุณยุ้ยขยับตัวไม่ได้ตะโกนก็ไม่ได้ผู้หญิงคนนั้นใช้มือกดที่ไหล่แฟนคุณยุ้ยไม่ให้ขยับแต่บอกว่าไม่เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเพราะหัวของผู้หญิงที่นั่งค่อมแฟนคุณยุ้ยคนนั้นเลยหัวทางแฟนคุณยุ้ยไปแฟนคุณยุ้ยพยายามดิ้นอยู่นานสุดท้ายก็ดิ้นหลุดมาได้แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแต่เขาก็ไม่ได้หายไปไหนไกลผู้หญิงคนนั้นขึ้นมานั่งค่อมคุณยุ้ยในขณะที่คุณยุ้ยหลับเมื่อเห็นเป็นแบบนั้นแฟนคุณยุ้ยก็พยายามเรียกให้คุณยุ้ยตื่นแต่ก็เป็นแฟนคุณยุ้ยที่ตื่นขึ้นมาแทนเหตุการณ์นี้เป็นเหมือนฝันซ้อนฝันอีกทีผู้หญิงผมยาวหายไปแล้วแต่ยังไม่จบทีนี้มีผู้หญิงผมสั้นเข้ามาแทนคุณยุ้ยบอกว่าแฟนคุณยุ้ยเจอหนักกว่าคุณยุ้ยมาก บอกว่าคราวนี้เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นยืนอยู่ปลายเตียงของแฟน อายุน่าจะประมาณ 13-14 เขายืนหน้านิ่งมากแต่ว่ายืนนิ่งได้ไม่นานเขาก็มองมาที่แฟนคุณยุ้ยแล้วก็กระโดดขึ้นเตียงต้องเรียกว่ากระโจนเข้าใส่แฟนคุณยุ้ยเลยก็ว่าได้ แฟนคุณยุ้ยตกใจมากตะโกนเรียกคุณยุ้ยสุดเสียงในความฝันเขาตะโกนเรียกคุณยุ้ยให้ช่วยเสียงดังมากแต่ทางคุณยุ้ยได้ยินเพียงแค่เสียงอื้อก็เลยรีบปลุกแฟนขึ้นมามันพูดอะไรไม่ออกมันช็อกมันงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายเลยตัดสินใจกันออกไปกินอาหารเช้าเพราะไม่อยากอยู่ในห้องนี้แล้วคุณยุ้ยกับแฟนเดินออกจากห้องเพื่อออกไปกินอาหารเป็นจังหวะที่ห้องข้างๆเก็บข้าวเก็บของออกจากที่พักพอดี คนดูแลก็เลยทักว่าทำไมถึงรีบออกจังแต่พวกเราไม่ได้ตอบอะไรเพียงแค่ยิ้มให้แล้วก็รีบเดินไปเลย ซึ่งพอเรากินข้าวเสร็จก็รีบอาบน้ำออกไปทำบุญให้พวกเขากันทันทีบอกเลยว่ากลัวมากกลัวถึงขั้นจิตตกตะโกนบอกไม่ให้เขาตามออกมาจากห้องไม่ให้ตามขึ้นเรือไม่ให้ตามขึ้นรถกันเลยทีเดียวใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้น่าจะพอเข้าใจความรู้สึกของคุณยุ้ยและแฟนมันมีทั้งความโมโหและก็ความกลัวว่าทำไมต้องมาหลอกกันด้วยทั้งที่ตั้งใจจะมาพักผ่อนแท้ๆวันต่อมาก็เลยรีบกลับบ้านกันเลยไม่ได้แวะเที่ยวที่ไหนอีกเพราะว่ากลัวพวกเราไม่รู้หรอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นคืออะไรเราอาจจะนอนเพลียจนเกิดอาการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกกันว่าผีอำก็ได้แต่พวกเราไปพักที่ไหนก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยอาจเป็นเพราะว่าพวกเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนก็ได้มั้งสุดท้ายเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเจตนาจะดิสเครดิตที่พักแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆของคุณยุ้ยและแฟนที่เกิดขึ้นตอนที่ไปพักที่เกาะล้าน ใครที่เคยไปพักที่เกาะนี้สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้ว่าเจอเหมือนคุณยุ้ยกับแฟนหรือเปล่า ติดตามเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ได้ทุกวันในช่วงเวลา 2 ทุ่ม ทางช่อง เอ็มซ่าส์สตอรี่ นะครับ